นี่มีผู้ช่วย มีผู้ซอยพอน้องมือนี่เนาะ พร <laughs> ได้รับเกียรติจากน้องพรนะครับน้องพร แฟนพี่พงศ์ครับพี่พงศ์เดี๋ยว มาทักทายครับพงศ์ก่อน
ครับผม
พงศ์สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บพงศ์สวัสดีครับพรสวัสดีครับ ครับเอามือนี้กา มาเยี่ยมมายามเนาะมาอัปเดต
ครับ
ถือว่าเป็นทายาทของเจ้าใหม่ที่ มีโครงสร้างสูงใหญ่ นะครับถือว่ามาดีขนาดเลย เดี๋ยวให้พงษ์แนะนำตัวก่อนทักทายพี่น้องแล้วก็ พิกัดที่ตั้งฟาร์มมาก่อนนะครับพงษ์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพงษ์ครับที่ตั้งฟาร์มกาอยู่นี่พอสีควายงามอุดรธานีครับ บ้านนาหวานตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกแม่ปันวาดนี่ครับแม่เพื่อนแล้วก็
ครับอันนี้แม่เพิ่นเนาะ
เป็นครับเป็นลูกชายของเจ้าใหม่
ครับ
ครับผม
ทายาทเจ้าไม้นะครับอายุปัจจุบันเพิ่นกา
ครับ อายุเพิ่น10 เดือนเต็มพอดี
วัย10 เดือนเต็ม
ครับ
ถือว่ามาดีขนาดเลย <laughs> นะครับ สูงคักขนาดเลยครับพี่น้องครับวัย10 เดือน นะครับทายาท เจ้าไม้ นะครับทายาทเจ้าไม้10 เดือน ความสูงข้างหน้าข้างหลังลายไปไหนครับพ่อครับ
ข้างหลัง148ครับพี่
อ๋อถูกข้างหลัง 148ครับพี่น้องครับข้างหลัง
ครับ หนากว่าประมาณ44กับ45นะครับพี่
โอ้ เพิ่นได้ความสูงนี่ บอกเรื่องเล่า ให้ฟังหน่อยครับพ่อครับ
ตัวนี้นี่
คิดว่าพันธุกรรมนี้มาจาก
ที่เกิดตอนเพิ่นเกิดนะครับเพิ่นก็ใหญ่ตั้งแต่น้อยเด้อครับพี่ครับแล้วก็
ครับ
พอเลี้ยงมาเรื่อยๆเดือน2 เดือนเพิ่นละสัดแล้วก็รู้สึกว่าแบบใหญ่ใหญ่เกินวัยอยู่ครับ เพราะว่าตอนนั้น4 เดือนท้ายเพิ่น130 ที่พี่โทษมานะครับตอนนั้นครับ
โอ้ ครับ
ตอนนี้พัฒนาการเพิ่นก็ค่อยๆขยับขึ้น
ครับ
ครับ ตอนนี้เลี้ยงใส่กับตัวอ้ายตัวอื่น เพิ่นละสูงกว่าอ้ายเด้บัดนี้
อืม
ครับ
โอ้คือว่า
อ้ายละ บางตัวก็บ่นั่นปานใดบ่สู้เพิ่นปานใดครับ
ครับ ช่วงแรกคลอดเพิ่นนี่
ครับ
ความสูงเพิ่นนี่หลายปานใดครับพ่อครับ
ความสูงที่ผมวัดได้87อยู่ครับ
โอ้87 เนาะ
ครับ
ความสูงแรกคลอดแล้วก็พัฒนาการเพิ่น
87 ครับ
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ
แม่น
นะครับบวกกับพันธุกรรมทั้งพ่อเพิ่นเนาะ
ครับ กับน้ำเลี้ยงครับทั้งพอน้ำ
พ่อเพิ่นนะครับพ่อเพิ่นก็
ครับ เจ้าไม้
แล้วก็แม่เพิ่นพร้อมนะครับแม่เพิ่นกับแม่ปานวาด
ครับ ครับแม่ปานวาดนี่เป็นลูกสาวของเจ้าล้านหาแสน
ซึ่งแม่ ครับ
ครับส่วนไอ้ ทั้งแม่เพิ่นเป็นสายอุทัย ครับผมพ่อเพิ่นเป็นเจ้าล้านหาแสนครับ
แม่เพิ่นใส่ ครับผม ความสูงแม่ปานวาดหลายปานใดครับพ่อครับ
164เลยครับพี่
อ๋อโถ 164ครับแม่เพิ่น
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวให้พรจูงวนแม่เพิ่นมาเบิ่งถ่ายเบิ่ง ลำตัวเบิ่งความยาวเพิ่นครับพรครับเนี่ยครับ สูง164ครับพี่น้องครับ แม่ปานวาดนี่ก็ มีผลงานในสนามนะพงเนาะ ผลงาน
ลูกตัวแรกบ่ครับเพิ่นบ่เคยลงเลยครับพี่
อ๋อยัง บ่เคยลงเนาะ
ครับเพิ่นเป็นแม่ของตุยนุ่ยแล้วก็ออนซ่อน
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
ครับแล้วก็มาซุปเปอร์คิง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้สถานะทองนครหลวง
โอ้
5 เดือนแล้วครับผม
ตอนนี้ท้องกับเจ้านครหลวงนะครับวัยแสดงว่าก็จะมี
ครับ
มีอ้ายมีเอ่ยพร้อมเนาะ
แม่น
ซุปเปอร์คิงเนี่ยซึ่งพงจุงตอนนี้คือฉายาเพิ่นกับเจ้าซุปเปอร์คิง
ครับ ซุปเปอร์คิงครับผม
นะครับพี่น้อง FC น่าจะติดตามในช่องของพง นะครับลงทั้งโซเชียลทั้ง TikTok นะครับทั้งช่องพ่อสีควายงามนะครับโชคธนกุลฟาร์มควายงามและกับบาทนแต่มาอัปเดตประมาณ 3-4 เดือน ที่ผ่านมาครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาเบิ่งพัฒนาการเพิ่น นะครับ สูงเร็วขนาดครับพี่น้องครับ ควาย10 เดือน <laughs> ควาย10 เดือน450แล้วโพดโพอีหลี นะครับ เรา นอกจากความสูงเพิ่น
ครับ
ที่พงมองเห็น จุดเด่นเพิ่นครับพงครับมักจุดใดนะ
จุดเด่นนี่ผมมักโครงสร้างนะพี่เนาะเทิงขาเพิ่น ครับแล้วก็เจ้าไม้หน้าตาเขาเป็นเอกลักษณ์เนาะมันจะหน้าตาหล่อ
ครับ ครับ
ครับ หน้าอกกว้างครับแข้งขาใหญ่
เนี่ยครับ
ครับ อันนี้ยังบ่เป็นเสียกเป็นหยังนะครับเนี่ยยังบ่ได้ฝึกเพิ่นอยู่
หน้าตาเพิ่น <laughs> หน้าตารอนะครับ
ครับยังกินนมอยู่เลยครับพี่เนี่ย
นี่กินนมยนต์บ่ครับเนาะ
ครับยังกินนมแม่ปกติอ่ะ
โอ้ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับวงเขาเพิ่นเปิดนะพงเนาะ
ครับ
วงเขาเปิดนี่สมาเทเลยครับถือว่าเป็นเขาเทศไหม
ครับ ครับแล้วก็อ่องอัตลักษณ์เพิ่นสามอ่อง
นะครับ อัตลักษณ์เพิ่น
ครับ
มาเต็มเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับถุงเท้าขาว
ใหญ่ไรกว่างนะพงเนาะ
ครับ
ครับ แข้งขาแล้วก็กีบเล็บเพิ่น กีบเล็บใหญ่ครับแน่นครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ หลังจากที่ช่วงที่บ่าวทนมาถ่ายช่วงประมาณ3-4 เดือนก็
ครับ
มี FC โทรมา
หลายครับหลาย
สอบถามบ่าวทนเนี่ยสอบถามพวกเนี่ยก็เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็โทรมาอีก
ครับ
<laughs> ให้ก็มาอัปเดตเนี่ยครับมื้อนี้ก็ เป็นโอกาสดีครับมื้อนี้ได้มาอัปเดตให้พี่น้องชาวควายเฮานะครับให้พี่น้อง FC ช่องบ่าวโทนแล้วก็ FC ของพงนะครับพ่อสีควายงามอุดรธานีนะครับ อัปเดตนะครับ แต่ว่าไปเทื่อพี่น้องสนใจ ในเรื่องของอันนี้เขาเปิดแบงค์นะบ่ครับพงครับตัวนี้
กะ ของพ่อไหมครับต้องมาคุยกับพ่อสีครับผม
ของพ่อเนาะ มื้อนี้ได้รับมอบหมายได้รับนั่นจากพ่อสี
<laughs> ครับ
เกินๆไว้จังไดคุยก่อนจะเข้าคลิปเฮามีหยังเป็น แจ้งบ่ว่า
เราว่าจากเบิ่งจักหน่อยก่อนไหมครับพี่
แม่นบ่
ครับแต่ว่าถ้าแม่นวาสนามีเจ้าของก็มาเบิ่งตัวจริงมาขอเราจังซี่นะครับ อยากจะให้มาคุยกันจังซี่นะครับพี่
อยากให้มาคุยมาเบิ่งตัวจริงเอาแม่นบ่
แม่นอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเห็นตัวจริงเห็นแม่เพิ่นจังซี่นะครับเห็นตัวเพิ่นนำ
ครับ
ครับ
ก็เบื้องต้นเฮาก็ ถ่ายความงามให้พี่น้องเรารับชมก่อนเนาะ
ครับผม
ถ้าอยากได้อีหลีไปย่างสนาม
ครับ
นะครับไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำการอยู่ฟาร์มของพี่น้อง
ครับ
FC เฮาก็ ยินดี
ยินดีต้อนรับครับผม
นะครับยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายเฮาทุกคนเลยนะครับ
ครับ
อนาคตไกลครับตัวนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวพงยางจุงวนจังหน่อยนะครับพง
ครับมาเปิดมาอันดูมา ดูมา
ยังบ่ได้ลองยางเข้าสนามนะพงเนาะ
ยังเลยครับพี่
ยังเนาะ
ครับเพราะว่าถ้าเขาความสูงเพิ่นก็เกิน140นะพี่เนาะ
อ๋อ
ครับมันก็ไปเข้ากับรุ่นใหญ่ครับเฮาก็สิไปแบกอายุ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
โอ้
นะครับ
ยาวครับพี่น้องครับ ทายาท เจ้าไม้ครับพ่อเพิ่น นะครับ พ่อเดียวกันกับคิงคองบ่พง
แม่นครับ
คิงคองก็เป็น
ลูก
ทายาทของเจ้าไม้เนาะลูกเจ้าไม้เนาะ
ครับ
นะครับซึ่งคิงคองก็ตอนนี้ก็ สูงว่ามัน890แล้วพง
แม่นผมว่าสูงสุดในประเทศในโลก
สูงสุดในโลกครับพี่น้องครับ นะครับสูงสุดในโลกกับว่าใดนะพงเนาะ
แม่นแม่นครับ
เนี่ยครับ อันนี้ก็อาจจะเดินตามรอย
ครับ
รอยพี่ชายเพิ่น นะครับซึ่งพันธุกรรมเพิ่นก็ลึกๆก็ เพิ่นมีโครงสร้างที่สูงที่ใหญ่ที่ยาวครับแต่ละตัวครับทั้งปู่ย่าตายายเพิ่น นะครับ เอา ได้ก็สนใจโทรหากิ่งกลางหาพงได้เนาะ
ครับผม
ที่เบอร์โทรศัพท์พงครับ
083-148-3353 ครับ
ครับยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายเฮาทุกคนเลย นะครับนี่ก็แม่เพิ่นครับแม่ปานวาด
ครับ
แม่ปานวาดนะครับได้รับเกียรติจากน้องพรนะครับตัวนี้ แม่เพิ่น164
ครับ
ลูกก็บ่ต่ำ เลี้ยงไว้ก็ต้องหลายกว่าแม่สูงกว่าแม่นะพงเนาะ
แม่นครับพี่
นี่ครับพี่น้อง
ครับ
มองนึกภาพออกเนาะ
ครับ
แต่พี่น้องอยากนำไปพัฒนาต่อ นะครับก็กิ่งจางหาพงได้เลย หลังจากที่ชมเจ้า ซูเปอร์คิง
ครับ
ครับแม่เพิ่นก็ ช่วงต่อไปนี่พงสิพาไปชมตัวไหนนะครับ
มีน้องออนซ่อนครับ
น้องอ่อนซ่อนเนาะ
ครับผม
ต่อ FC ก็อยากชม แม่ใบเงิน
อ๋อได้ครับ
ครับถือว่าเป็นควายในตำนาน
ครับ
ในวงการเฮาที่
ครับ
พี่น้อง FC อยากชม นะครับเดี๋ยวตามมาชมในช่วงต่อไปครับ